โยโยโยเปลี่ยนฉากบ้างนะแบบ ใช้ฉากเดิมจนมันจะเหมือนกันทุกวิดีโออยู่แล้ว <laughs> ก็ <coughs> วันนี้พูดเกี่ยวกับคนที่ผ่านมาแล้วกัน เราจะเป็นหัวข้อแบบว่า เออ ผู้คนไม่ได้เลวร้ายตั้งแต่แรกนะฮะ <coughs> ก็คือทุกคนก็รู้ใช่ไหมว่าเราทำวีอ่ะ เราก็ต้องเจอผู้คนเยอะมากเลย ทั้งใน Discord ทั้งในช่องเรา หรือว่าทั้งดิสเราเองก็มีผู้คนเข้ามาหาเราเหมือนกัน หรือใน Twitter ก็เหมือนกัน ก็มีหลายคนที่เข้ามาสนใจเรา กดติดตามเราใช่ไหม <coughs> แล้วซึ่งเราอ่ะ เราก็เป็นคนที่ยังไงเดีย ไม่ได้ตายตัว <laughs> เราเป็นคนที่แบบว่า เคยมีพวกพ้องอ่ะเยอะอยู่เหมือนกัน แต่ว่าหลังๆอ่ะ คือเราไม่ค่อยได้นี่กับเขาเท่าไหร่ <laughs> เพราะอารมณ์แบบว่า เออ เราแม่งก็ เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาไง บางครั้งอ่ะ เราโดนคนทิ้งเพราะอะไร เพราะว่าเราทำดีใช่ไหม แล้วพอเราทำแย่หนึ่งครั้งปุ๊บ อ่ะ คนก็ไม่ชอบเขาก็ไป เออ เราก็ไม่เป็นไร เพราะเรารู้ว่าเราผิดเอง แต่บางครั้งก็งงนะฮะ เหมือนเราไปดึง <laughs> เราไปดึงศัตรูตามธรรมชาติเรามา แบบ เอ๊ะ ฉันก็ช่วยแกนะ ทำไมอยู่ดีฉันกลายเป็นคนที่โดนดูดูแย่ล่ะ อืม อารมณ์แบบ ไม่ได้ฮะ เพราะบางอย่างอ่ะ เราเข้าใจเหมือนกันนะว่าคนที่เขาผ่านมา เขาก็อยากได้ที่พักใจ เพราะว่าโลกความจริงของเขาอ่ะ เขาไปเจอเรื่องแย่ๆมา เขาเลยอยากจะหาเพื่อนคุยเป็นโซนของเขา คนที่คุยเฉพาะกับเขาได้ คนที่ เห็น เรื่องเดียวกับเขาเป็นเรื่องเดียวกัน แต่พอเราอ่ะ เรา หลังๆอ่ะ เราไม่ค่อยนินทาคนอื่นไง บางคนคืออยู่เพื่อว่าจะให้นินทาคนอื่นในทางเสียหายมั่งอะไรมั่ง แต่หลังๆพอเราแบบ เราเริ่มแบบเออลองเปิดใจกับคนที่ไม่ดีแล้วลองดึงเขามาคุยอะไรอย่างเงี้ย พอดึงเขามาคุยเสร็จ แล้วคือแบบคนที่เคยเป็นเพื่อนเราเขาไม่ชอบอะไรเงี้ยนะ <laughs> เพราะอย่างที่บอกอ่ะ มันก็แปลกนะนะ เพราะบางทีเราก็อยู่เฉยๆอ่ะ ยังไม่ทันทำอะไรเลย หรือว่าแบบโอ้เราตรงเกินไปหรือว่าอะไรเกินไปเราก็งงเหมือนกัน แต่เราไม่เคยโกรธเขาแล้วฮะหลังๆอย่างที่บอกอะเนาะ เพราะว่าเขาอ่ะ พวกเขาก็มีมุมของเขาที่ดีเหมือนกัน แต่ว่า ในการที่พอเป็นมุมที่ดีของเขา เขาก็เอออยู่กับคนที่เห็นด้วยกับเขาไง เขาก็ไม่เหมือนเราที่ว่าเอออยู่ตรงไหนก็ได้ <laughs> ก็อย่างล่าสุดก็ อยู่ในกลุ่มแก๊งก้อนหนึ่งที่เคยคอลแลบกันตอนนี้ก็ เราก็ออกมาแล้ว <laughs> ก็นะฮะ เราอยู่อย่างนี้ดีกว่าชายเดี่ยวฮะ อยู่กับคนอื่นไม่ได้ครับ เออ ไม่เป็นไร เพราะว่า อย่างที่บอกอะ เข้าด้านจิตวิญญาณ เราจะไม่ได้เกลียดใคร หรือว่าจะไม่รักใครร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ แบบรักแบบ เข้าใจอะฮะ หรือว่าเกลียดก็เกลียดด้วยความเข้าใจ เพราะเราพร้อมจะเตือนเขาได้เสมอ แต่ถ้าเขาไม่รับคำเตือนเราก็ไม่เตือน เราก็ปล่อยเขาเหมือนกัน เพราะอย่างที่บอกอะ การที่เรามองคนคนหนึ่งในรูปแบบเดียวอะฮะ มันไม่ได้ช่วยอะไรอะ บางทีแบบ เอ้ย เขาก็ทำดีกับเรานะเว้ย ทำไมเรามองเขาได้แค่ด้านเดียว แค่ด้านเดียว พอเขาเลิกทำมานั้น แทนที่เราจะ กลับมาคุยกับเขาเหมือนเดิมเรากลับมองแค่ด้านแย่ๆเราก็ตั้งค่าไปแล้วบางคนก็บอกว่าเอ้ยก็คุณทำแย่ก่อนอ่ะเราก็เลยตั้งค่างั้นไปทั้งที่คุณเมื่อก่อนคุณเคยเป็นคนดีแล้วทำไมคำว่าความดีอ่ะมันติดกรอบเหรอ <laughs> การติดกรอบความดีอะฮะมันก็แย่เหมือนกันแบบว่าบางคนเปลี่ยนนิสัยแล้วเขาเปลี่ยนแล้วอ่ะเราก็พยายามเรียนรู้ว่าเขาเป็นยังไงอย่างอย่างที่เราเคยบอกเพื่อนเราในชีวิตจริงอ่ะก็คือตอนมันอยู่ชั้นม.ปลายกับเราแม่งก็เป็นคนแบบแบดแบดหน่อยแต่พอตอนนี้มันทำงานแล้วมันก็ดีขึ้นมันก็ช่วยเราด้วยเออเพราะว่าอย่างอย่างทุกคนมันก็เปลี่ยนได้ฮะตัวตนเรามันไม่เคยแน่นอนอยู่แล้วไม่มีใครอะไรจริงแท้ทั้งตัวตนทั้งชื่อเสียงทั้งอะไรอ่ะเราเปลี่ยนชื่อเราก็เป็นคนใหม่แล้วหรือว่าเราไอ้นี่ไปเราก็เป็นคนใหม่เหมือนกันทุกคนนะฮะบางอย่างมันเปลี่ยนไม่ได้ก็คือเปลี่ยนไม่ได้แต่ว่าบางอย่างอ่ะมันก็ไม่จีรังยั่งยืนอ่ะอย่างข้อมูลอย่างเงี้ยก็ไม่จีรังยั่งยืนเราจะกลัวกันทำไมหลายๆคนกลัวนะฮะเพราะว่าเราคิดกันอย่างนี้ไงว่าเออคนจะทำร้ายเราแต่ท้ายมันก็เกิดเรื่องจริงๆสำหรับเราอ่ะเราคิดว่าเออมันก็เกิดขึ้นจริงๆหลังๆอ่ะเราก็เลยแบบเฉยๆแล้วอ่ะ <laughs> เข้ามาจากไปเป็นเรื่องธรรมชาติอะฮะแบบอยู่กลางๆไว้แล้วเราเราไม่มาแบบยังไงเดียไม่มากดดันว่าเอ๊ะทำไมนะทำไมฉันเคยทำดีกับคนคนนี้แล้วพอฉันอยากให้ช่วยอ่ะเขากลับไม่ช่วยฉันเลยน่ะ <coughs> เพราะอย่างที่บอกกันนั่นแหละทุกคนล้วนไม่ได้จีรังฮะไม่ล้วนไม่ได้ยั่งยืนทุกคนล้วนมีความเป็นตัวเองอยู่ในตัวอยู่แล้วทุกคนมีอิสระเสรีฮะพูดง่ายๆคือเจตนารมณ์เสรีอ่ะเราสามารถเปลี่ยนเป็นใครก็ได้หรือว่าจะทำอะไรก็ได้แต่ว่าถ้ายังพยายามยึดติดเรื่องเดิมๆอ่ะอย่างที่เคยบอกไว้ก็คือมันผ่านมาเป็นสิบปีแล้วอ่ะผ่านเป็นสิบปีผ่านมาห้าปีผ่านมาสองปียังเหมือนเดิมบางทีมันจบไปแล้วแล้วคือมันแก้ไม่ได้คือทำไงฮะคือมันย้อนกลับไปแก้ไม่ได้แล้วอะเออเราก็ต้องปล่อยอะฮะเพราะบางเรื่องอะการกลับไปแก้ไขไม่ใช่ว่ามันจะดีขึ้นนะเพราะบางทีอะบางทางอะเหมาะสมกับเราแล้วอย่างเช่นโชคชะตาบางทีบางอย่างมันแก้ไม่ได้ก็ต้องยอมรับมันไม่ใช่ว่าจะดิ้นรนจนแบบโอ้ฉันดิ้นรนแล้วทำไมฉันยังต้องทำอย่างนี้อีกเหรอทำไมต้องนั่นนี่นี่อีกเหรอนั่นแหละฮะคนทุกคนล้วนมีความยึดติดของตัวเองอะเนาะแล้วทุกคนก็ไม่ได้แย่มาแต่ต้นบางทีก็ล้วนหล่อหลอมมาจากสังคมรอบข้างหรืออะไรพวกนั้นอย่างตอนนี้เราก็ไม่ได้โดนหล่อหลอมที่ไหนหล่อหลอมด้วยตัวเอง เราพยายามไม่เข้าหาผู้คนเพราะอะไรบางทีมันน่าเบื่อ บางทีแบบฉันเข้าหาไปแล้วฉันได้อะไรอ่ะเพราะอย่างบางแก๊งอ่ะเข้าหาปุ๊บนินทาคนเลยบางแก๊งก็แบบเฮ้ยฉันเนี่ยรสนิยมดีกว่าพวกนั้นเหรอนะฉันเนี่ยเป็นคนที่ดีกว่า อะไรประมาณนั้นเลยฮะเพราะเราก็โดนเราก็รู้ไงเราก็เฉยๆแล้วอะหลังๆก็แบบ <laughs> ขำอะโอ้มาว่าเราช่างแม่งเพราะยังไงอะการที่เราแบกหรือใส่อะไรไว้ในใจอะมันก็คือถ้าเขาว่าบางทีมันก็จบแค่เขาอะเขาก็แค่แบบเออเขาก็หาเรื่องว่าเราเรื่อยๆแล้วก็แบบเออเฉยๆไปมันเรื่องของเราอะ มันก็แบบไม่ได้ช่วยอะไรเลยอะบางทีมันไม่ได้ทำให้จิตวิญญาณเราเติบโตขึ้นหรือว่า <laughs> มันไม่ได้ทำให้ อะไรที่มันไอ้นี่ขึ้นเลยอะทำให้มันแบบ เสียเวลาขึ้นเลย อืม มันทำให้แบบเออมันเสียเวลามากขึ้นแล้วก็แบบทำให้เราแบบอยู่กับที่ <laughs> ย่ำอยู่ตรงนั้นก็คืออย่างที่บอกอะฮะทุกคนล้วนมี ความเป็นแบบ อิสระเสรีตัวเองทุกคนสามารถเปลี่ยนไปได้ไม่ใช่ว่าจะเหมือนเดิมตลอดเวลา แต่แค่พวกเราอะพยายามจะทำให้เหมือนเดิมตลอดเวลาก็เหมือนเรือเรือปรัชญาเรื่องเรือฮะที่เคยเล่าเมื่อก่อนน่ะ มีเรืออยู่ลำนึงแล้วคือมันเปลี่ยนอะไหล่ทุกทุกวันทุกชิ้นจนมันแบบไม่มีอะไหล่ชุดเก่ามันจะเป็นเรือลำเดิมอยู่ไหมอืมประมาณนั้น ก็เหมือนตัวเราอะฮะ คิดว่าเรายังเหมือนเดิมอยู่ปะ ทั้งจิตวิญญาณทั้งตัวตนหรือว่าของในร่างกายอะ จะบอกเลยว่าเราไม่เหมือนเดิมตั้งแต่เซลล์แล้วฮะเซลล์มันก็ตายตลอดเวลาแล้วมันก็สร้างใหม่ตลอดเวลา เซลล์วันนี้ไม่เหมือนเซลล์พรุ่งนี้นะ อืมก็เซลล์ใหม่ หรือว่าแค่นาทีเนี้ยเซลล์มันก็เปลี่ยนแล้วอะ เพราะยังไงร่างกายอะมันก็ทำงานในระบบเซลล์เล็กๆซึ่งเซลล์เล็กๆๆๆพอตายมันก็ตายมันก็เกิดใหม่ก็แค่นั้นเอง เราทุกคนอะมันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วฮะไม่จำเป็นต้องทำตัวแก่หรือไม่จำเป็นต้องทำตัวอะไรเลย เพราะการที่เราโดนบังคับอะโดนผู้ใหญ่บังคับให้แก่ขึ้นอะ มันอย่างที่เคยบอกอะมันไม่ได้ เป็นไทม์ไลน์ที่เหมาะเหมาะสมอะฮะ เราแค่จะต้องแบบเออเข้าใจไทม์ไลน์ตัวเองแล้วก็เดินตามนั้นนะ อืมไว้เจอกันคลิปหน้าครับครับ